บางคนก็ถามเข้ามา ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่มันข้องมันคาใจมีความสงสัยอยู่ เฮาก็ต้องเคลียร์ให้เขา คือว่าทำความเข้าใจให้เขา ให้เขาเข้าใจ มันเพื่อเกิดความสบายใจ บางคนก็ถามแค่ว่า รับฝากเงินมาทำบุญ รับฝากของเป็นอาหารมาทำบุญ ฝากผ้ามาถวายทานนั่นนี่ เป็นการเข้าไปยุ่งกับกรรมของผู้อื่นอยู่บ่ บ่เป็น บ่ได้ไปเกี่ยวกันเลยกับว่าสิไปเอาบาปของเขามาใส่เจ้าของ <coughs> คำว่าบุญกิริยาวัตถุมันมีตั้ง 10 อย่าง นั่นละเอิ้นว่าโมทนาบุญกับผู้อื่นพร้อม คือมีความยินดีในเขาว่า เขาทำบุญ เขาบ่มีเวลา เขาฝากของมากับเฮา เฮาก็ได้บุญใน ถ้ามัน 100 เปอร์เซ็นต์ เฮาก็ได้ 10 เปอร์เซ็นต์หนึ่งในของเขานั่นเอง บ่ได้ผิดดอก บ่ได้แม่นว่าไปยุ่งกับกรรมของเขา อันนี้มันเป็นกุศลกรรม มันเป็นกรรมดี เป็นส่วนที่สมควรที่สงเคราะห์และช่วยเหลือกัน บ่เป็นบาป บ่ได้เป็นยุ่ง เจ้ากรรมนายเวรก็บ่ได้เกี่ยวว่ามันสิมากับผู้นี้ ดีซะด้วยซ้ำ สิบอกผลดี อย่างเช่นว่า ถ้าเปรียบเทียบคือเฮาฝากของไปให้กัน ผู้หนึ่งอยู่กรุงเทพฯ ผู้หนึ่งอยู่อำนาจ สมมุติว่าหมู่สิมาบ้าน ฝากของไปให้แม่เฮาแหน่จั่งซี้ ก็ฝากนั่นฝากนี่มา แม่นลูกบ่มา แต่ว่าก็ฝากของมาจั่งซี้ เขาเอาไปส่งฮอดเฮือนแล้วก็ อันนี้ของลูกเจ้าฝากมาเด้อ ก็ดีใจด้วยซ้ำตั๊ว เขาก็ขอบอกขอบใจตั๊ว ขอบใจหลายๆเด้อลูกเอ้ย แนวนั้นแนวนี้ก็ว่าไปหั่น มันก็เป็นบุญด้วยซ้ำไป ก็ได้คำปลอบประโลม หรือเวลาได้กำลังใจ <coughs> นั่นแหละ มันสิไปบาปมันแต่ทางใด บ่เป็นบาป บ่เป็นอกุศลกรรม บ่สามารถเข้าแทรกได้ ว่าฝากหยัง รับฝากหยังของผู้อื่นมาทำบุญก็ซ่าง ดีทั้งเบิด ก็คือไปรษณีย์นั่นแหละ ไปรษณีย์เขาบ่ได้บาปเด้ เขาบ่ได้รู้จักเด้ว่ามีอิหยังอยู่ในหั่น <laughs> เขาไปส่งถึงของ ไปส่งถึงเจ้าของแล้วจั่งซี้ ผู้เจ้าของก็ดีใจไปถึงเจ้าของแล้วต่างหาก แต่นี่ อันนั้นคือเรื่องของโลก เรื่องไปรษณีย์ส่งของ แต่ว่าเรื่องของบุญนี่ สิยกตัวอย่าง เฮาฝากของ ถืกรับฝากของมาทำบุญ บุญตัวนี้ เมื่อมาถึงมือพระ ไอ้ของนั่นมันมาถึงมือพระแล้ว พระรับแล้ว ทำสัมโมทนียกถาแล้วจั่งซี้ เจ้ากรรมนายเวร หรือผู้เป็นญาติ เป็นเปรตก็ตาม เป็นเทวดาก็ตาม เป็นญาติๆ นั่นแหละ ได้รับของฝากมาจากผู้นี้ ก็เลย ผู้นี้เป็นผู้เอาของมาส่งเฮาเนาะ เนี่ย ก็ได้รับความปกป้องคุ้มครองไปด้วยเลย จั่งว่ามันบ่ได้เป็นบาปดอก แล้วก็อย่าคิดว่าอกุศลกรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรของผู้นั้นของผู้นี้สิไปเฮ็ดใส่ได้เฮ็ดใส่บ่ได้ ให้รับเอาโลด รับเอามากๆ พุ้นหั้งดี <laughs> เป็นฝากเงินก็ตาม ฝาก แม้กระทั่งว่าฝากดอกไม้มาบูชาพระ บ่ได้ว่าแต่ผ้า อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม เอาได้ทั้งนั้น <coughs> แล้วผู้ที่เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ของฝากมาน่ะ เขาก็ฮู้จักเฮาพร้อม บุคคลผู้นี้สมควรรักษาเนาะ ว่าจั่งใดว่ามันสิไปเป็นอันนั้น บ่แม่นว่าสิเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันเด้ บ่เกี่ยวกันเลยเด้อ ทำความเข้าใจซะ ฝากหยังก็ได้ รับเอาโลด มันดีตั๊ว มันเป็นการกระจายบุญ อีกอย่างหนึ่งเจ้าของก็เป็นผู้มีส่วนในความดีในตัวนั้นอีก 10 เปอร์เซ็นต์พร้อม ก็คือยกตัวอย่าง เขาฝากของมาให้แม่เขา ผู้แม่ก็อวยพรให้ตั๊ว หรือว่าเขาได้รับแล้วนั่นนะ ของผู้ใดฝากมา ของลูกเจ้าหั่นแหละ โอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อลูกเอ้ย ก็เขาก็ว่าไปตั๊ว ดีบ่ดีเบิ่งนั่น โอ้ มีอันนี้นำอันนั้นนี่ เอาขึ้น เอานั่นเอานี่ให้กัน เป็นการกระจายส่วนบุญ กระจายส่วนแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันไปอีก นั่นแหละ อย่าไปฟังความคนนะ อย่าไปฟังความคนที่เขาเว้าว่าไปยุ่งกับกรรมเขาจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่น ฟังความพระพี้ บุญกิริยาวัตถุ อันนี้เอิ้นการขวนขวายในการทำบุญมื้อนี้ ขวนขวายไปโลด คือโฆสกะเทพบุตรนี่แหละ หมาเด้นั่น บ่แม่นอันคนเด้ จักบ่ล่ะ โฆสกะนี่เป็นผู้โฆษณากระจายบุญ หมา แต่เฮาฟังดีๆ แล้ว เขาชื่อว่าโฆสกะ โฆสกะคือโฆษณา เป็นผู้กระจายบุญ โฆษณานั่นแหละ โฆสกะเทพบุตร ภาษาบาลีว่าจั่งซั้น ตั้งแต่หมา จักว่า <laughs> เทวดาหมา <laughs> ได้เป็นเทวดาเพราะว่าเป็นหมา นี่ฟังดีๆ คนมันสิไปเป็นหมาบ่ หรือมันสิไปลงนรกบ่ คน แต่ว่าหมามันไปเป็นเทวดาเด้ <coughs> หมาตัวนั้น เว้าลัดเอา มีความผูกพันกับพระปัจเจก หมาของไอ้คนนั่นแหละ เวลาพระปัจเจกเพิ่นมาบิณฑบาต มันก็สิไป ภาษาเฮาว่าเห่าว่าหอน ไปบอกเฮือนนั่นเฮือนนี่ว่าพระมาแล้วเด้อ พระมาแล้วเด้อ เตรียมตัวใส่บาตรเด้อ ความหมายมันนั่นน่ะ ไปฮอดเฮือนหลังนั้นก็เห่าหอนขึ้นบอก ไปฮอดบ้านหลังนั้นหลังนั้นหลังนั้น คนก็เตรียมตัวไปตั๊ว มันสิเดินหน้าออกก่อนพระปัจเจกอีก เพราะว่ามันสิบอกคนเตรียมตัวใส่บาตรนั่น มันก็ได้ส่วนบุญมาตัวนั้นต่างหาก คือมันปลื้มใจแล้วมันได้ทำความดี บัดเวลาพระปัจเจกเพิ่นไปแล้วก็นำส่งเพิ่นอีกต่างหาก ไปเฝ้าอยู่หั่นล่ะ แล้วก็กินเศษส่วนที่พระเพิ่นฉันแล้วนี่พร้อม นั่นแหละเศษส่วนอันหนึ่งที่เป็นของวัตถุ ที่เป็นของวัตถุที่ว่าเพิ่นฉันอิ่มเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สละออก หมานั่นก็ได้กิน มันก็ได้กิน มันก็ปลื้มใจว่าได้กินส่วนบุญเนี่ย มันก็เป็นกำลังใจอันหนึ่ง จั่งว่า แต่ว่าเว้าลัดเอาว่านี่ว่า หลังจากนั้นมาเพิ่นสิเข้าไปจำพรรษาอยู่ภูเขาคันธมาศ เพิ่นก็เลยบอกโคสกะนี่ บ่ได้อยู่นำเจ้าแล้วเด้อ ต่อไปนี้หลังจากนี้ 3 เดือนไปสิไปจำพรรษาอยู่ภูเขาคันธมาศ ให้เจ้ารักษาตัวเอง มันเกิดความคิดฮอด คิดฮอด ตื่นอกตื่นใจ ตันตีบเข้า มันคิดฮอดนั่นแหละ มันก็จำภาพ พระเพิ่นก็ลอยขึ้นสู่อากาศ มันก็จำภาพพระไว้แล้ว มันก็หอนแบบหงายหลังทวนลงตายซ้ำ ไปอยู่ดาวดึงส์พุ้น นั่นแหละ อันนั้นเอิ้นว่าผู้นั้นได้เป็นเทวดาด้วยความเป็นหมา หรือเอิ้นนามฉายาว่าโคสกะเทพบุตร โฆษณานั่นแหละ เป็นผู้บอกป่าวประกาศ โฆษณานั่นน่ะ ว่าพระมาเด้อ เตรียมตัวใส่บาตรเด้อ ความหมายนะ แต่ว่าคนเฮาสิไปเป็นหมามีอยู่บ่วะ น่าสิมีอยู่ได้ อยู่ในนี่ก็เลยเนาะ <laughs> อาจจะมีเด้ <laughs> จั่งว่า นี่คือบอกยกตัวอย่างหนึ่งในนิทานธรรมบท <coughs> เห็นบ่ ที่ว่าสิไปอยู่ สิได้รับไอ้กรรมหรือว่าจากเจ้ากรรมนายเวรจั่งซั้น บ่แม่นเด้อ บ่เกี่ยวกัน นี่มันเป็นเรื่องบุญ เป็นเรื่องบุญ บ่แม่นเรื่องบาป บ่แม่นฝากปืนไปเขายิงกันเว้ย มันคนละเรื่องกัน ฝากปืนไปเนี่ยเด้อ ไปยิงบักนั่นน่ะ มึงจะเฮ็ดปืนกูเสียเด้อ มันคนละเรื่องกันเด้ ฝากปืนบ่ ฝากยาบ้าบ่ เขาจับแน่ อันนี้ <laughs> มันเป็นเรื่องบุญ เอาออกคนละเรื่องแล้วกับเรื่องของโลก คลายความสงสัยออกซะ <coughs> นี่แหละ ของที่ฝากมันก็เป็นของที่เปิดเผย เงินจำนวนนี้ ผ้าจำนวนนี้ อาหารจำนวนนี้ ยารักษาโรคเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไป เพื่อหยังก็ว่าไปเนี่ย ผู้เขาฝากเขาก็ คนที่เขาฝาก เขาก็อธิษฐานจิตในการอุทิศบุญให้พอแฮงก็แหละ เหลือแต่ว่าของสิมาตกใส่มือพระเท่านั้นเอง ตกใส่มือพระปึ๊บ ผลบุญนั่น ผลทานนั่น มันก็ไปหาญาติต่างๆของเขาเอง มันก็ไปหาเจ้ากรรมนายเวรเอง เจ้ากรรมนายเวรก็เลยกลายเป็นดีซ้ำ เอา กูได้ดีนำบักอันนี้ตัวนี้ก็มี เห็นบ่ล่ะ บ่แม่นได้ว่ามาฆ่า โอ้ กูได้บุญนำบักอันนี้ กูสิฆ่ามึง บ่ มึงฝากของมาจากบักนี้ บ่แม่นแบบนั้น นั่นแหละ จะไปฟังความคน ฟังความพระพี้ คนมันบ่ได้มีตาเห็นทางในเด้ และให้คลายความสงสัยตัวนี้ เป็นธรรมดา คนที่บ่ค่อยได้ยินได้ฟังเพิ่นเทศน์ ไอ้พระป่าพระดงพระปฏิบัติเทศน์ <coughs> บ่มีจักหม่องดอกที่พระเพิ่นปฏิบัติแล้วเพิ่นสิเทศน์ว่า อย่าไปเฮ็ดเด้ เจ้ากรรมนายเวรเขาสิมาเล่นงานเจ้าเด้นี่ บ่มี มีแต่มันสิรักษาซ้ำ คือคนเฮานั่นแหละ คนเฮาก็คือกัน ผู้นั้นผู้นี้ฝากของมาให้ ดูเข้าดูเข้า มันก็จื่อหน้าจำหน้ากันได้ เกิดไปตกทุกข์ได้ยากอยู่หม่องหั้นหม่องนี้ มันฮู้จักกันแล้ว เอ้า ผู้นั้นตัวนั้นแหม ผู้นี้ตัวนี้แหม มันก็เข้ารักษากันตั๊ว แม้เทวดาก็คือกัน เวลาเฮาทำบุญที่ใดก็ตาม อุทิศบุญออกกว้างๆโลด ขอบุญนี้จงถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลายนี่โลด ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณโลด ผู้ได้ก็ได้ ผู้บ่ได้ก็เรื่องของไผของมันอันนั้นน่ะ บ่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ บ่ต้องไปข้องคาหรือสงสัยผู้นั้นสิได้ทั้งเบิดหรือบ่ได้ทั้งเบิดน่ะ มันบ่ได้ทั้งเบิดดอก มันก็ขึ้นอยู่กับอกุศลกรรมของไผของมัน ให้อุทิศไปโลดกว้างๆ หว่านออกไปเลย ได้ดูเข้าดูเข้า มันก็จื่อเฮาได้เองล่ะนะ คือคนเฮาซอยเหลือกันนี่แหละ ไปบ้านนี้ก็แจกของ ไปบ้านนั่นก็แจกของ ไปจังหวัดนั่นก็แจกไปทั่วละ ผู้ได้มั่ง ผู้บ่ได้มั่งก็แล้วแต่ แล้วก็ชื่อเสียงก็สิค่อยได้ยินได้ฟังขึ้น หน้าตาเขาก็จื่อได้แนวนั้นแนวนี้ แล้วก็หรือว่าเกิดความตกทุกข์ได้ยากลำบาก ถูกรังแกหม่องหั้นหม่องนี้จังซี้ เอ้า ผู้นั้นตัวนี้แหม เขาก็นำเข้าไปถามไถ่หาเหตุ มันก็เลยเป็นการรักษาไปในโตนั่นแหละ คือเรื่องเทวดารักษาคนประจำตัวคนมีบ่ บ่มี มันบ่ได้มานั่งเฝ้า ที่เขาพากันเถียงกันอยู่นั่นน่ะ มันอยู่ไผอยู่มัน แต่ว่าถ้ามันเกิดเรื่องเดือดร้อนขึ้นมานั่นน่ะ คนมีบุญอีหลีนั่นน่ะ ฮ้อนฮอดพระอินทร์ ฮ้อนฮอดพระพรหมพู้น มันบ่แม่นแค่นี้ พระพรหมเพิ่นก็อยู่บ่ได้คือกัน โอ้ มันเกิดอีหยังขึ้น อาสนะคือฮ้อนฮนแท้ เพิ่นก็เล็งตาทิพย์เพิ่นล่ะลงมาเบิ่ง ก็ยกตัวอย่างตั้งหลายเรื่องมาโลด <coughs> เรื่องเด่นๆ อยู่ก็คือ มหาชนกเรือแตกตกน้ำ มหาชนกตกน้ำ ลอยน้ำอยู่นั่นแหละ บุญอันเกิดจากการเพิ่นสั่งสมมานานแล้วแหละ บ่แม่นว่าแต่หากะเป็นเดี๋ยวนี้ เพิ่นสั่งสมของเพิ่นมาไว้มากมายมหาศาลพอแฮงแล้ว แต่ว่าในมื้อนั้นเพิ่นตั้งจิตเจตนาในการสิสมาทานศีลแปด ในขณะที่เพิ่นลอยคออยู่กลางทะเลนั่นน่ะ เพิ่นก็แหงนหน้าขึ้นเบิ่งดวงจันทร์อีเกิ้ง โอ้ มื้อนี้สงสัยสิเป็น 15 ค่ำเว้ย จำอันว่าเฮาจะต้องสมาทานศีลแปด บ้วนปากออกสีแข้ว ทั้งๆ ที่บ่ได้กินหยังละ มาหลายหลายมื้อแล้วล่ะ นะ แล้วก็ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลแปดเนี่ย นั่นแหละ พอสมาทานศีลแปดอันนี้แล้วเรียบร้อย เพิ่นก็ฟุบหลับไป พระอินทร์ฮ้อนติ คนมีบุญ บ่หาแต่ไปเอิ้นเขามาดอก เขามาเอาเอง คนผู้นี้สิเป็นบุคคลที่ซ่อยเหลือโลกในอีกต่อไปจั่งซี้ คนผู้นี้ทำเพื่อสาธารณประโยชน์นะ ยิ่งรักษากว่านั้นอีก คนผู้นี้ทำเพื่อพุทธศาสนา หมายถึงว่าจะเอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ากระจายออกไปจั่งซี้ คือเพิ่นซ่อยนั่น พระมหาชนกก็เป็นพระโพธิสัตว์ คนอยู่ในร่วมวงกลุ่มของพระโพธิสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้นก็ได้รับการรักษาอารักขาทั้งนั้นแหละ บ่มานั่งเฝ้าดอก แต่เฮาเป็นคนแท้ๆ เฮายังบ่ไปนั่งเฝ้าไผเด้ล่ะ แต่เฮาไปเห็นประสบเหตุว่า เอ้า แม่นผู้ใดนอนี่ แม่นเฮาบ่ฮู้จักซื่อๆ เฮาก็ยังไปซ่อยเนาะ ไปแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ บ่ให้เขาตีเขาฆ่ากันหนึ่งก็ทำได้ก็เฮ็ดไป อันใดตกทุกข์ได้ยาก บ่มีอยู่บ่มีกินจั่งซี้ เฮาก็ให้ไป บ่มีเสื้อผ้าใส่เฮาก็ให้ไป บ่มีค่ารถเฮาก็ให้ไป ซึ่งเป็นสิ่งที่เฮาเฮ็ดมาประจำอยู่แล้วนี่ นี่เว้าเรื่องของเจ้าของแล้วนี่ บ่เรื่องของผู้อื่นเป็นนิทาน มันเป็นเรื่องเล่ามาจากความจริงของเขาเจ้า นั่นแหละ <coughs> เทวดาเพิ่นบ่ได้มานั่งเฝ้า พวกบ่เคยเห็นก็เว้าไปตามความมืดความบอดนั่นแหละ คือบอกคนตาบอดว่านี่สีเขียวเด้อนะ มันสิไปจินตนาการว่าจั่งใด บ่มีดอก บ่แม่นดอก นั่นคือคนตาบอด คือตาบอดคลำหางช้าง มันก็เคยจับไม้กวาด มันก็ว่าหางช้างคือไม้กวาดน่ะ ผู้เขาตาดีเขาก็ว่าคือหยัง เขาก็รู้จักอยู่ในหั่นแหละ บอกว่าสีดำมันเป็นจั่งใด คนตาบอดบ่ได้รู้จักเด้ จินตนาการเอา สีดำเป็นจั่งใดบ่รู้ นี่แหละ มันต่างกันหลาย ก็ยังว่าอยู่ ฉะนั้น ในความที่ทุกคนที่ว่ามาทำบุญทำทานหยังก็แล้วแต่ ให้เลือกวัดที่เพิ่นปฏิบัติ ให้เลือกหม่องที่เพิ่นสอนกรรมฐานนะ ขึ้นอยู่กับโตเฮาเองเด้ ไปได้รับข้อมูลผิดๆ มาแนวนั้นแนวนี้ ก็เลยสั่งสมเข้ามากลายเป็นความถูกของพวกนั้น วัดใดบ่ได้สอนเรื่องมรรคผลนิพพาน บ่ต้องไปแม่มันล่ะ เว้าแม่งตรงๆ นี่โลด เข้าใจว่าล่ะ ก็สิไปเฮ็ดหยัง บ่ได้สืบศาสนาซะด้วยซ้ำไป ทำลายอีกต่างหากส่วนหนึ่ง หม่องใดที่เพิ่นสอนพระกรรมฐาน เริ่มตั้งแต่ฌาน 1 2 3 4 ขึ้นไปฮอดสมาบัติ 8 แล้วก็เริ่มไปทางศีลและอธิศีลจนถึงอธิปัญญาไปพุ้น จนฮอดถึงการปล่อยวาง ไปหม่องจั่งซั้น เฮาสิได้ความรู้ เฮาสิหาวิธีทางออกให้เจ้าของได้ บ่แม่นได้ไปหาหม่องอันนั้นศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานเอาความนั้นเด้อ ความนี้เด้อ บ่มีทาง เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่มี ว่าสิมาเสกอันนั้นเสกอันนี้ผู้ใดได้ ที่ว่ามีเทวดาซอยก็เจ้าของได้เป็นผู้ทำความดีเอาเอง บุญเจ้าของเองเด้ ที่เฮาอุทิศไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ เทวดามันมารักษาจั่งใด ก็มารักษาเพราะว่าเฮาอุทิศบุญกระจายบุญ ให้ส่วนบุญ มักเป็นคนที่ช่วยเหลือ ซ่อยเหลือบุคคลผู้นั้นผู้นี้ เบิดทุกอย่าง ทั้งหมานั่นแหละ ทั้งสัตว์ต่างๆ ทั้งสัตว์ทั้งคน ทั้งเบิดทุกอย่างเลย นั่นแหละเอิ้นว่าบุญจั่งสิรักษา กับเทวดาจั่งสิคุ้มครอง คุ้มครองบ่แม่นไปเอิ้นเขามาเด้ ถือว่าเป็นคนเลวๆจังซี้ กูบ่ไปคือกันเด้เนาะ บ่ไปเด้คนผู้นั้น โอ้ย มันไปฆ่าเขามา จั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย บ่ไปแล้ว แต่คนก็ยังบ่ไปเนาะ จั่งซั้นแหละ มันก็เปรียบเทียบเอาเอง จั่งว่าบอกโลด <coughs> หม่องใดที่เพิ่นปฏิบัติกรรมฐาน หม่องหั้นแหละเป็นหม่องสืบศาสนาได้ นอกนั้นก็มีหยังก็คือชาวบ้านนั่นแหละ ฮอดยามมันวันที่ 15 16 มาก็ซื้อเลขนำกันเนาะ ยายทิศ เก็งเลขนำกัน เป็นได้แม่ออกฝันดีบ่มื้อนี้ เพิ่นน่ะ เบิ่งดูหั่น โตมึงเองมึงก็บ่ฝันเอาเองติ บักห่ามึงเนาะ แล้วก็พากันเหมารถเหมาเรือ เสียค่าน้ำมูกน้ำมันไปหาขูดเอานำต้นไม้ต้นไหลได้บัดนี้ แม่นบ่ล่ะ ทำท่าจ่มพึมๆ พำๆ สั่นงึกๆ งักๆ เข้า นั่นแหละพวกผี จักว่า พวกผีพวกเปรต มันหิว มันบ่มือมึงพอเด้ ทำท่าสั่นก็เป่าสักเค สักเค กาเม จะ รูเป ซั่น เทวดาเขาปิดหูไว้บ่แฮงแล้ว เขาบ่มาหามึงดอก ด้วยความโลภ จักกะละ คือเขาโลภปานนั้นแล้ว ไผสิมานั่นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้จากบุญของเจ้าของเองนั่นแหละ เนี่ยการเทวดารักษา บุญรักษาเทวดาคุ้มครองจังซี้ ถ้าให้พระรักษานะ พวกเจ้าต้องรักษาพระ เข้าใจบ่ล่ะ คุณพระรักษาเด้อนี่ อย่าบ่แม่นคิดเอาเด้ คือกินเหล้าเมายาอยู่บ้านจังซี้ ให้พระรักษาบ่มีทาง เจ้าต้องรักษาพระเอาเองต่างหาก พระพุทโธอยู่ในใจนั่นแหละ รักษาไว้อยู่ในใจนั่นแหละ พุทโธไปเรื่อย พุทโธไปเรื่อย อยู่ในหั้นเอง บ่หาแต่แขวน บ่หาตั้งแต่แขวนอันพุทธรูป สังฆรูป หยังก็แล้วแต่ ให้เฮานึกเอาอยู่ในใจ เดี๋ยวเฮาสิได้ เอิ้นว่าธรรมกายของพุทธเจ้าเองดอกนา กายแห่งธรรมสิปรากฏให้เฮาเอง นี่พูดถึงผู้ภาวนาประจำเขาเจ้าฮู้อยู่แล้วแหละ แนวจังซี้ ฮู้อยู่ ภาวนาไป ภาวนาไป สร้างองค์พระขึ้นมาในใจของเจ้าของเองนั่นแหละ เดี๋ยวสิเกิดเป็นธรรมกายเข้ามาในหั้นเอง บ่แม่นวัดธรรมกายเด้ มันอยู่ในใจของไผของมัน อันนั้นเป็นชื่อวัดเพิ่น วัดอีพ่อใหญ่หลวงปู่สด อันนั้นต่างหาก นั่นแหละ ว่าให้ทุกคนถ้าอยากให้พระรักษา เจ้าของต้องภาวนาเอาเอง ภาวนาไปภาวนาเอง พระมันก็อยู่ในเจ้าของเอง เจ้าของเองก็สิเป็นพระเองนั่นล่ะนะ <coughs> จั่งว่าบอก แต่ละคนแต่ละคนเข้าใจซะ การ คือเฮาฝากของไปนี่ได้บุญบ่อีกละบาดนี้ อันนั้นนี่เป็นปัญหาของผู้อันรับฝากของ ย้านเจ้ากรรมนายเวรมาฆ่า บ่มา <laughs> บ่เกี่ยวกัน ได้บุญอีกต่างหาก ได้รักษาอีกต่างหาก ได้รู้จักคนมากขึ้นอีกต่างหาก ได้รับความปกป้องคุ้มครองมากขึ้นอีกต่างหาก บัดนี้ฝากคนอื่นไปทำบุญได้บุญบ่ ได้ เจ้าของเป็นผู้สละออกแล้วเนี่ย สมมุติว่าเฮาบ่มีเวลาไป ฝากผู้นั้นผู้นี้ด้วยความจำเป็น อุทิศไว้แล้วนี่ ขอบุญนี้จงถึงแด่มารดาบิดาตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ก็อุทิศไว้แล้ว ก็ฝากผู้นี้ไป ผู้นั้นก็ได้ส่วนอีกส่วนหนึ่ง หมายถึงผู้ถูกฝาก ผู้ฝากนี่ก็ได้อีกส่วนหนึ่งคือกัน เขาก็ถามอยู่ตั๊ว นี่ของไผแน่ ของลูกเจ้าเด้อ ของหลานเจ้าเด้อ ของคนฮู้จักเด้อ คนฮู้จักกันฝากจังซี่ โอ้ มันยังคิดฮอดกูอยู่เนาะ แน่ นี่คือคน สิไปว่าหยังกับอย่างอื่นๆ อีก เขาหังมีความซื่อสัตย์ยิ่งกว่านั้นอีก ยิ่งกว่าคนอีก หมายถึงว่าเนี่ย เขาอุทิศบุญไว้แล้ว ขอบุญนี้จงถึงแด่นี่ บิดามารดาของข้าพเจ้า ญาติทั้งหมด หรือสรรพสัตว์ทั้งหลายมีที่สุดไม่มีประมาณ นั่น นี่คือผู้ฝาก สำหรับผู้ฝาก พอไปตกมือผู้เพิ่นรับแล้ว บุญมันก็กระจายออกไปเอง แล้วจั่งซั้น พากันคิดให้มัน ให้ฟังผู้เพิ่นสอนกรรมฐานซะ ฟังเอาตัวนั้นแหละ <coughs> บ่อึดดอกซุมื้อนี้ว่าบ่ไปวัดก็ได้ฟังเยอะแยะอยู่แล้ว มันมีอยู่ในโลกแคบๆ นะ โลกฝ่ามือครับ โลกนี่อยู่ในฝ่ามือพอแฮงแล้ว ถ้าผู้ใดเข้าใจ แม่นบ่ตั้ม โลกอยู่ในฝ่ามือคือหยังมึงว่า โทรศัพท์นั่นแหละ แล้วหูทิพย์ตาทิพย์ก็อยู่ในหั้นเบิดแล้ว นั่นแหละ เบิ่งเอา เบิ่งแล้วก็พิจารณาวางให้มันเป็นเด้ ของทุกอย่างบ่มีโทษบ่มีคุณ เจ้าของต่างหากได้เป็นผู้ใช้มันเป็นโทษเป็นคุณ คือกันนั่นแหละ หยังก็ดี <coughs> เอา พอ
สาธุ